เรียบร้อย เรียบร้อยครับนะฮะ กัดไม้ที่8โอ้โหเต็มปากเต็มคำ นับไป8ไม้นะครับเรียบร้อยเลย ตีไปตรงโน้นนะฮะมันเป็นแนวน้ำตื้นเหมือนกันนะครับเป็นเกาะกลาง ตีลากตีลาก โอ้ตัวนี้เต็มปากเลยครับ กัดกระดี่ ไม่ผิดหวัง ทีแรกกะได้อีกสักตัวจะกลับแล้วนะครับ แดดเริ่มร้อนละ นี่ โอ้โหดูท้องครับนั่น โอ้ท้องโคตรใหญ่ มาอีกแล้ว ดูเหยื่อ ใน ปากเลยฮะ นู่น กระดี่สีแดงขาว นี่คันใบสันวูอีกแล้วครับ งัดตึงๆครับผม สุดยอด